ส้มตำไก่ย่างระดับมิชลิน ไก่ย่างไร้ควันเจ้าแรกในประเทศไทย วันนี้เราจะมาเปิดสูตรปรุงอร่อยกันที่พระราม9ไก่ย่าง ช่วงเปิดสูตรปรุงอร่อยกับรสหนึ่งปรุงอร่อยแน่ ผมอยู่กับพี่สุเมธแล้วเจ้าของพระราม9ไก่ย่างนะครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
กี่ปีแล้วครับ
24 ปีครับ
24 ปีที่นี่มีหลายเอกลักษณ์มากอันแรกคือเครื่องย่างไก่ไร้ควันคนแรกในประเทศ
ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
น่าจะเป็นคนเดียว
คนเดียวด้วยนอกจากนั้นไม่พอได้มิชลิน2 ปีซ้อน
ครับใช่ครับ
ปีอะไรบ้างครับ
ปี 2020 กับปี 2021 ได้
ได้กี่เมนู
4 เมนูนะครับ
อะไรบ้างฮะ
ไก่ย่าง
ครับ
ส้มตำไทยถั่วกระจก
ครับ
แล้วก็ลาบเป็ดคอหมูย่าง
4 เมนูนี้
4 เมนู
วันนี้ถ้าจะให้เลือก1เมนูมาเปิดสูตรปรุงอร่อยกับรสหนึ่งพี่สุเมธจะเลือกเมนูอะไรครับ
คิดว่าจะเลือกลาบหมู
ลาบหมูคุณผู้ชมงั้นเดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยครับ
ครับ เราจะนำหมูสับมาลวนให้สุกนะครับแล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลามะนาวพริกป่นแล้วก็ข้าวคั่วขาดไม่ได้เลยคือผงปรุงรสรสหนึ่งรสหมูช่วยทำให้รสชาตินี่นัวขึ้นนะครับมีส่วนผสมของเนื้อสัตว์และเครื่องเทศจากธรรมชาติซึมเข้าเนื้อหมูได้ดีตามด้วยต้นหอมผักชีฝรั่งน้ำซุปเล็กน้อยคลุกเคล้าให้เข้ากันเป็นอันเสร็จครับ
ส้มตำไก่ย่างที่ได้มิชลินนะครับและยังเป็นไก่ย่างไร้ควันเจ้าแรกในประเทศแวะมาได้ครับพระราม9ไก่ย่างนะครับมีที่ไหนบ้างครับพี่สุเมธ
ของเราที่นี่นี่คือถนนพระราม9ปากซอย39นะฮะฝั่งขาออกนะฮะแล้วก็มีเดอะพรอมนาดเดอะแจ๊สที่ลาดปลาเค้า
ครับ
เดอะแบงคอกกรุงเทพนะครับที่ราชดำริแล้วก็เซ็นทรัลอีสต์ฟิลด์เซ็นทรัลรามอินทรา ครับ
แวะไปได้เลยใกล้ตรงไหนไปใช้บริการตรงนั้นนะครับวันนี้ผมก็มีผลิตภัณฑ์ผงปรุงรสรสหนึ่งปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งหาซื้อได้ที่เดอะมอลล์ทุกสาขานะครับกูเม่มาร์เก็ตฟู้ดแลนด์สั่งได้ทางช้อปปี้ลาซาด้ามอบให้ทางร้านเอาไว้ใช้1ชุดใหญ่เลยนะครับ
ขอบคุณมาก
สนับสนุนโดย ผงปรุงรสรสหนึ่งปรุงอร่อยแน่รสหนึ่ง